สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะเปิ้ลก็จะมาตอบค่ะ มีหลายคนถามว่าเฮ้ยคุณเปิ้ลทำไมผอมแล้วว่าทำไมจะต้องทานไฟโตวี่อีกนะคะต้องบอกว่าไอ้ไฟโตวี่ตัวนี้ค่ะที่เปิ้ลทานนะคะเพราะว่า ไม่ได้ต้องการที่จะลดน้ำหนักนะคะแต่เปิ้ลทานเพื่อที่จะ ขับล้างสารพิษออกจากร่างกายอะค่ะเพราะว่าในแต่ละวันของเปิ้ลเนี่ยจะต้องพบเจอกับ มลภาวะที่เป็นพิษเยอะมากๆเลยแล้วก็อาหารที่เรารับประทานเข้าไปเราไม่รู้ว่ามันเป็นอาหารที่แบบสะอาดจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเราก็ไม่แน่ใจแล้วก็ตอนนี้อายุเราก็เลขสามกว่าๆแล้วอะนะคะเราสะสมสารพิษมาเยอะแล้ว <laughs> นะคะเราไม่รู้ว่าเฮ้ยข้างในอะร่างกายของเราอะลำไส้มันสะสมอะไรไปบ้างแล้วอะค่ะนะคะเราเราเรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว ไฟโตวี่เนี่ยนะคะตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยสำหรับเปิ้ลนะคะก็ไว้ใจในตัวไฟโตวี่อะค่ะทานแค่ซองเดียวก็เห็นผลแล้วนะคะชัดเจนเลยค่ะอ่านี่คือนี่คือคำตอบจ้าแล้วเจอกันนะคะที่ ช็อปไฟโตวี่อะค่ะ